เล่าเรื่องนะครับกับประเด็นคำถามที่หลายๆ คนสงสัยกันมากเลยว่า ทำไม NAS จะต้องมี LAN มากกว่า 1 พอร์ต แล้วก็ถามบางคนก็จะถามกลับใหม่ว่าทำไม NAS Synology ให้ LAN มากกว่า 1 พอร์ต เอามาใช้เพื่ออะไร คลิปนี้ผมจะตอบข้อสงสัยครับ สวัสดีครับ beenas ครับ คลิปนี้ผมจะมาอธิบาย เล่าเรื่องนะครับกับประเด็นคำถามที่หลายๆ คนสงสัยกันมากเลยว่า ทำไม NAS จะต้องมี LAN มากกว่า 1 พอร์ต แล้วก็ถามบางคนก็จะถามกลับใหม่ว่าทำไม NAS Synology ให้ LAN มากกว่า 1 พอร์ต เอามาใช้เพื่ออะไร คลิปนี้ผมจะตอบข้อสงสัยครับ ก็ ผมยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ ถ้าดูคลิป ผมดูใน iPad เนาะก็จะเห็นว่าด้านหลังนะครับของทุกๆท่านที่ซื้อ NAS Synology ไป หรือว่าคนที่กำลังซื้อ NAS Synology ก็จะเห็นว่ามี LAN นะครับให้มาส่วนใหญ่นะครับประมาณ 2 พอร์ต รุ่นที่จะมีให้ก็คือพวกรุ่น 9 ซีรีส์พวกรุ่น 918 ผมจำไม่ได้นะว่ามีป่ะแต่น่าจะมีนะ แล้วก็ 923 แล้วก็รุ่นล่าสุดก็คือ 925 plus นะครับ ถ้าเป็นรุ่น 2B ก็จะเป็นพวกรุ่น 718 plus นะฮะ 723 plus แล้วก็ล่าสุดก็มา 725 plus ไปจนถึง NAS ที่แบบรุ่นใหญ่มากไปเลยนะฮะ ก็คือรุ่น 1821 plus นะครับ ก็จะมี LAN มาให้ทั้งหมด 4 พอร์ตเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ผมไม่อยากไล่เรียงให้มันหมดนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีคำถามกับรุ่นที่ท็อปฮิตนะครับ ก็คือรุ่นพวกนี้นะครับ นี่รุ่นพวกนี้ ทีนี้เขามีแลนไว้เพื่ออะไรนะครับ ก็จะมาคุยมาตอบข้อสงสัยกันแล้วกันเนาะโอเค มา ทีนี้ แลนนะครับสำหรับที่ Synology เขาออกแบบมาให้ไว้เนี่ยคือเพื่ออะไร ทีนี้ผมจะไล่เรียงอย่างนี้นะ ถ้าในระบบ Network ของเราครับ มี NAS 1 ตัวเนาะแล้วก็ด้านหลังมี LAN 2 พอร์ต จะ1 กิกหรือ 2.5 กิกอะไรเงี้ยไม่ใช่ประเด็นนะ ทีนี้ในระบบ Network ของเราครับ ก็จะมีตัว Switch Hub อีกตัวหนึ่งครับ Switch Hub เพื่อเป็นตัวกระจายสัญญาณตัวสายแลนออกไปเนาะเราก็จะเสียบแลนปุ๊บเข้าไปพอร์ตนี้แค่นี้ และหลังจากนั้น Switch Hub อะครับก็จะทำการต่อเข้ากับตัว เราเตอร์หรือโมเด็ม สุดท้ายจะเรียกนะครับโมเด็มนี้เป็น subset หนึ่งของฟีเจอร์หนึ่งนะครับ แต่ผมเรียกสั้นๆว่าเราเตอร์แล้วกันเนาะ ก็จะเสียบ hub มาที่เราเตอร์ ก็จะเสร็จสมบูรณ์ละ ดังนั้นเนี่ย structure หรือโครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้ เรามีโน้ตบุ๊กเราก็สามารถใช้ Wi-Fi ผ่านตัวเราเตอร์หรือเรามีคอมพิวเตอร์นะครับ มี PC ก็สามารถจะเชื่อมเข้าไปที่ตัว Switch Hub ได้เลย แค่นี้เอง ข้อมูลใช้งานได้ละนะครับ แต่ทีนี้อ้าวแล้วอีกแลนอีกพอร์ตหนึ่งอ่ะ มันจะไว้ทำดอยอะไรนะฮะตรงนี้ ถูกไหม ไปทำ drive อะไร ทีนี้ ผมจะมาขยายความอย่างนี้ว่า อีกอันนึงนะครับเขาเรียกว่า IT แล้วกัน Enterprise เนี่ยนะครับ โดยงาน Enterprise เนี่ยคือ Synology เขาออกแบบมาให้นะฮะ ก็คือ 1 ใช้สำหรับการทำเราเรียกว่า fail over นะครับ ใช้ fail over อันที่ 2 ที่เขาฮิตมากเลยนะครับ ก็คือใช้เรียกว่า bonding ครับ หรืออีกคำศัพท์หนึ่งที่เราอาจจะคุ้นเคยมากก็คือ ผมจำคำเขียนเป๊ะๆไม่ได้เนาะ ไม่ได้เขียนนาน โอเค aggregation นะครับ หรืออีกในหนึ่งก็คือเป็นการ รวมลิงก์นั่นเองนะฮะ aggregation ทำไว้เพื่ออะไรนะครับ ผมจะไล่เรียงอย่างนี้ failover เนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้ จะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ กับอีกคำถามหนึ่งโคก็บอกว่า อ้าว มี2 LAN แล้วเนี่ย ผมสามารถที่จะเอาเราเตอร์ 2 ตัวนะฮะ AIS เจ้าหนึ่ง TOT เจ้าหนึ่งมาใช้งานได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถ้าลักษณะนั้นถ้าคุณมีเนี่ย2เส้นอย่างนั้นอ่ะ คุณจะต้องทำ load balance นะ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับ NAS เลย ก็คือสมมุติถ้าคุณจะทำแบบนั้นอ่ะ คือผมแตกความนิดนึงนะ สมมุติว่าคุณตรงเนี้ยคุณมีเราเรียกว่า WAN 1 WAN 2 อันเนี้ยคุณจะไปใช้ AIS เจ้าหนึ่งไปใช้ TOT เจ้าหนึ่งไปทำอย่างนี้ครับ ถ้าคุณมีความรู้ด้าน IT นะ เพราะว่า NAS มันต้องรู้ก่อนว่าฉันจะออกไปที่ Internet ฝั่งไหนนะครับ เป็นต้นนะ โอเค ต่อมานะครับ ทีนี้ failover คืออะไร failover คืออะไร เราว่ามาว่าตรงนี้กันนะฮะ มี NAS เหมือนเดิมครับ แล้วก็มีพอร์ต LAN เหมือนเดิมครับ ทีนี้มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ มีสวิตช์2ตัวครับ NAS เสียบนี้ LAN เสียบนี้นะครับ ถูกไหม แล้ว e LAN e ตัวสวิตช์ตัวนี้มันมีการเชื่อมระหว่างกัน คือมันเสมือนว่ามันอะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ทีนี้ถ้าไอ้สวิตช์ตัวหนึ่งร่วงหรือสีแดงแล้วกันร่วงหรือมีปัญหาไป คือพังว่างั้นเถอะนะครับ อีกตัวหนึ่งทำงานแทนทันที ทีนี้ไอ้สวิตช์พวกนี้มันก็จะเสียบกับตัวคอมพิวเตอร์ของเราแบบนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์เราเสียบอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ก็คือยังไงข้อมูลมันก็ยังไหลอยู่นะครับ แม้ว่าตัวเนี้ยมันจะถูก disconnect ไปหรือว่าอุปกรณ์ switch hub มีปัญหาไป แบบนี้เขาคือดีไซน์มาเพื่อ failover แบบนี้นะครับ นั่นเองนะ ก็แล้วแต่บางคนอาจจะใช้ลักษณะเหมือนบางคนบางบริษัทที่บริษัทขนาดใหญ่ มี ขนาดค่อนข้างกว้าง ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจำเป็นต้องทำ failover แต่ที่ใช้บ่อยๆก็คือ อะไร bonding นะครับ ไอเนี้ยผมจะแตกเรื่อง bonding ให้ bonding คือการรวมลิงก์ครับ ให้มันเพิ่มความเร็ว คือถ้าคุณมี NAS อยู่นะครับ1 กิก 1 กิกใช่ไหม แล้วคุณมีสวิตช์อีกนะครับ แต่สวิตช์เนี่ยมันรองรับฟังก์ชัน AGG เหมือนกัน aggregate เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยพอ LAN มันรวมกันปุ๊บปุ๊บ มันจะมองเสมือนเป็น LAN เส้นเดียวกัน แม้ว่าเราเสียบ 2 เส้น IP จะได้เป็น IP 1 IP เท่านั้นเอง ดังนั้นเวลาเรามี โน้ตบุ๊กหรือว่ามีเครื่อง PC ผมเขียนไวๆอย่างนี้นะ PC เนี่ยเข้ามาเสียบสายแลนเงี้ยมันจะทำให้ throughput อะครับมันวิ่งได้เต็มเลย อันนี้ก็เหมือนกับวิ่ง1กิกมาถึงตรงนี้1กิกเหมือนกันเลย นึกออกไหมฮะ ถ้าเราไม่ทำ bonding เกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่ทำ bonding เกิดอะไรขึ้น คุณมี NAS เหมือนเดิมครับ คุณเสียบแลนแค่เส้นเดียวถูกไหม แล้วคุณก็มาที่ Switch Hub จากนั้น Switch Hub ก็มีหลายๆพอร์ตเนาะเอาว่า8พอร์ต เอาว่าสัก5พอร์ตแล้วกัน ไม่อยากว่าเยอะละ มีโน้ตบุ๊กมี PC ถูกไหม ทุกคนใช้ Data เส้นเดียวกันหมด เส้นเดียวหมด มันทำให้เกิดการแชร์ load ครับ สมมุติว่าไอเนี้ยต้องการตัดต่อวิดีโอกัน100เมก อีกเจ้านึงก็ต้องการ100เมกะไบต์เหมือนกัน100เมกะไบต์ per sec นะ ไม่ใช่100เมกะบิตนะ เนี่ย มันก็ทำการต้องสวิชรออ่ะคนนี้ส่งเสร็จก่อน คนนี้ส่งเสร็จก่อน แต่ถ้าเป็น bond หรือ aggregate เนี่ย คือมันส่งไปทั้งสองทางเลย นี่เลยเป็นที่มาว่าทำไม NAS จึงต้องมี LAN 2 พอร์ตนั่นเอง น่าจะพอเห็นภาพมากขึ้นแล้วกัน ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ